สวัสดีครับ ตัวใหม่ตัวแรงตัวแรมาแล้ววันนี้ Toyota ฟอร์จูนเนอร์ สองจุดแปด TRD ปี สองพันสิบแปด ราคาขายสด ราคาดีมากอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่น บาท งวดอยู่ที่ประมาณไม่เกิน หมื่นเจ็ดพัน ประมาณ หมื่นหกพันเก้าร้อย ดูภายในสวยงาม TRD แท้รอบคันข้างในและข้างนอก อ่า ฝาท้ายไฟฟ้า เปิดให้ดู เปิดให้ดู ฝาท้ายไฟฟ้านะจ๊ะ ชุดแต่ง TRD แท้จากโรงงานรอบคันโคตรคุ้มนะสำหรับคันนี้ภายในเป็น TRD เอกลักษณ์ของ TRD เนี่ยข้างนอกข้างใน อันนี้เราพูดถึงข้างใน เขาจะมีเอกลักษณ์เป็นด้ายแดง แล้วก็ตกแต่งด้วยหนังสีแดงนะครับ Eco Mode Power Mode Infotainment ครบครันนะ แอร์โคตรหนาวเลยตอนนี้ ไฟ เอ้ย กระจก กระจกไฟฟ้าด้วย มาเจอค่ายญี่ปุ่นทำสเปคดีขนาดนี้เนี่ย ก็เล่นเอาทึ่งเหมือนกันนะ เรียนตามตรงครับ ยังไม่เคยขับ ฟอร์จูนเนอร์ รุ่นที่เป็น TRD เฮ้ย ชอบชอบชอบ งานดีอ่ะ Eco Mode ด้วย Power Mode ก็มีนะ เกียร์ออโต้ นี่ตกแต่งมาแบบ Kevlar เลย โอ้ สวยงามมาก นี่ชอบส่วนตัวเลยนะครับ เบาะ เบาะไฟฟ้า อ่า แล้วก็เครื่องเสียงเป็น เจ บี แอล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพา test เครื่องเสียงนะ เดี๋ยวฝากไว้ประมาณนี้ก่อน คันนี้แว่วๆมาว่ามีจองแล้วด้วยนะ อนุมัติไว้แน่นอน ถ้าลูกค้าเครดิตดี ซึ่งลูกค้าเคสนี้เครดิตดีนะครับ อยู่ที่ต่างจังหวัด ก็รอลุ้นให้ลูกค้าด้วย อ่า คันนี้หายากนิดนึง แต่ถ้าอยากได้สีอื่น หรือว่ารุ่นไหนเป็นพิเศษ ติดต่อสอบถามทางแชทเพจเข้ามาได้นะ วันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้ Toyota TRD แท้จากโรงงาน สองพันสิบแปด ขอบคุณมากครับ